กูแค้นไอ้เหี้ย
ไป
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 เอาจุงโกหน่อยไป
มาครับ
เปิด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 ไอ้เหี้ยนี่ก่อนเปิดก่อน
มาแล้วเปิดก่อนเปิดก่อน ยอนที
สวยหลับไหมหลับไหม
ไม่หลับไม่ยอม
ยอนทีหลับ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ไหวกับเราไม่ไหวกับเราไม่ไหวกับเรา
อีกสองไอ้เหี้ย
มัน
ไอ้น้องไหวไหมอุกกาบาตลูกนี้
โอ้
เฮ้ยมึงใส่แหวนอะไรไปเนี่ยน้อง
จบกัน
แหวนมึงเหวินไม่มีแล้วหรอ
skill ล่างดิ skill ล่าง skill ล่างดิ
เมลกี้เอาให้เมลกี้เอาให้
โอ้
ไม่ใช่ชีวิตเอาให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ตาย โอ้ จบแล้ว Apologize ไอ้สัส
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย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 
ใครชนะใครชนะใครชนะใครล้มก่อน กรรมการเมื่อกี้ยอนทีตรงพื้นก่อนนะ
ไม่ยอนทีมันลอยอยู่
พื้นก่อนนะ
ยอนทีล้มก่อนยอนทีมือแต่พื้นก่อนกูเห็น
โอ้ยกองกลางเฮียเขาที่เดียวเองเฮียเอ้ยนิดเดียวเอง
โอ้ยกูจะรั่ว
แล้วดู